UBI คือหน่วยบ่มเพาะวิสาหกิจในสถาบันอุดมศึกษา ทำหน้าที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ เทคโนโลยีและงานวิจัยของมหาวิทยาลัย ให้กับผู้ที่ต้องการพัฒนาธุรกิจ ให้สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างราบรื่นค่ะ ต้องบอกว่า UBI ของเราไม่ได้แจกเงินนะคะ เราแจกความรู้ ผู้ประกอบการที่ดำเนินธุรกิจแล้วไม่รู้ว่าจะพัฒนาต่อยอดธุรกิจยังไง เดินมาหาเราสิคะ เราสามารถประสานนักวิจัยจาก 4 สถาบันอุดมศึกษาในภาคตะวันออก เพื่อให้ความช่วยเหลือและคำแนะนำแก่ผู้ประกอบการได้อย่างเต็มศักยภาพค่ะ
สำหรับกิจกรรม UBI จะมี 2 ส่วนหลักๆนะคะ ส่วนที่ 1 จะเป็นในเรื่องของการบ่มเพาะธุรกิจ อีกส่วนหนึ่งจะเป็นในเรื่องของกิจกรรมชมรมนิสิตของผู้ประกอบการ การบ่มเพาะธุรกิจเราจะเริ่มต้นตั้งแต่วิเคราะห์ความเป็นไปได้ของธุรกิจนะคะคำนวณต้นทุนรายละเอียด แล้วก็จะมีในส่วนของการลงพื้นที่ติดตามกระบวนการผลิต เพื่อจะดูสถานที่ผลิตว่าสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานหรือเปล่า นอกจากนี้เราก็จะดูในส่วนของการพัฒนาบรรจุภัณฑ์เครื่องหมายการค้าและการตลาด การบ่มเพาะธุรกิจของเราก็จะมี 2 stage ด้วยกันหลักๆนะคะ stage แรกก็จะเป็นในส่วนของ Startup แล้วก็ Spin Off Startup ก็จะเป็นการพัฒนาธุรกิจนะคะแล้วก็จะมีการปรับแผนธุรกิจ วางแผนการขายทั้งในส่วนที่เป็นออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะคะ เมื่อธุรกิจเดินได้ไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะเข้าสู่กระบวนการ Spin Off นะคะในส่วนของการจดทะเบียนนิติเพื่อที่จะเดินหน้าของธุรกิจได้อย่างยั่งยืน แนวทางของการบ่มเพาะธุรกิจของเราค่ะก็จะเน้นในส่วนของการมีอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ แก้ไขและก็ค้นหาไปทีละส่วนนะคะเช่นการคิดค้นสูตรใหม่ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ จนกว่าจะได้ผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจ ในส่วนของชมรมนิสิตผู้ประกอบการนะคะ ก็จะเป็นการรวมกลุ่มกันในการทำธุรกิจ เพื่อจัดกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาธุรกิจจากการวางแผนธุรกิจบนกระดาษ สู่โลกของการทำธุรกิจจริง อีกหนึ่งกิจกรรมที่ UBI เราดูแลนะคะ ก็คือการต่อยอดแนวคิดบนกระดาษนะคะ ก็จะเป็นการเรียนรู้ผ่านการ consult การทำกิจกรรมต่างๆ การลองผิดลองถูก จนกว่าที่จะสามารถทำธุรกิจได้จริง
คือผมเป็นผู้ประกอบการบ้านๆอ่ะเราก็จะมีความรู้ในสิ่งที่เรามีใช่ไหมครับแต่เราไม่มีความรู้ที่เป็นหลักการหรือเป็นในสิ่งที่มันถูกต้อง UBI มาให้องค์ความรู้เรานะครับในการถนอมอาหารในการสร้างผลิตภัณฑ์ในการสร้างบรรจุภัณฑ์เรื่องนี้ผมเคยไปคุยให้เพื่อนๆฟังเพื่อนๆอิจฉาผมอ่ะเฮ้ยทำไมถึงได้เข้าร่วมโครงการแบบนี้ได้อ่ะอยากจะมีอย่างนี้บ้างจังเลยก็รู้สึกดีใจนะครับก็เหมือนแบบคุณเคยเห็นไหมคนที่เหมือนจะตกน้ำอ่ะจะตกน้ำแล้วอยู่ดีมันมีมือคนหนึ่งอ่ะขึ้นมาดึงเราขึ้นมาจากน้ำอ่ะมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นอ่ะเหมือนกับแบบ มีคนมาช่วยเราไว้ช่วยชีวิตให้เรามีลมหายใจต่อได้ไปอีกเฮือกหนึ่งนะครับเนี่ยนี่คือความรู้สึกจากผมเลยนะร้านบะหมี่แป๊ะสุนนะครับ
ทางโครงการ UBI ก็ช่วยเหลือในทุกๆเรื่องเลยค่ะ ที่ทางผู้ประกอบการมีปัญหา ในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ การพัฒนาฉลากยืดอายุอาหารนะคะ อาจารย์ก็ให้คำปรึกษาที่ดีมาก ประทับใจในทั้งทางเจ้าหน้าที่และอาจารย์ที่คอยให้คำปรึกษาที่ดีมาก ในทุกๆเรื่องที่เรามีปัญหาเลยค่ะ
โครงการนี้ทำให้เราได้รับความรู้ใหม่ๆนะคะ โครงการได้มีการให้เราเข้าร่วมอบรมในเรื่องต่างๆ แล้วก็มีการต่อยอดผลิตภัณฑ์ด้วยการปรับสูตรใหม่ๆนะคะ เพื่อให้พุดดิ้งมีรสชาติอื่นๆด้วย อาจารย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่าน ถ้าเรามีปัญหาอะไรเนี่ยบอกได้เลย ประทับใจอะค่ะ ได้ความรู้เพิ่มขึ้น แล้วก็ พัฒนาต่อยอดของผลิตภัณฑ์ต่อไป ขอบคุณมากค่ะ
UBI เนี่ยเข้ามาเสริมความรู้แล้วก็ความร่วมมือให้กับผู้ประกอบการนะครับคณาจารย์คณะบุคคลที่มีความรู้หลากหลายเนี่ยเข้ามาพัฒนาศักยภาพเพิ่มทักษะให้เรานะครับทำให้เราทำงานเนี่ยอย่างเป็นระบบที่สำคัญนะครับ โครงการ UBI เนี่ยช่วยให้ผู้ประกอบการนะครับกิจการเนี่ยดำเนินไปอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับ
รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ โครงการนี้นะคะเป็นโครงการคุณภาพมากๆ ถ้าผู้ประกอบการท่านไหนนะคะ ได้เข้าโครงการนี้แนวทางเติบโตมีแน่ๆค่ะ มีทั้งนักวิชาการคณาจารย์นะคะ ทุกท่านผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้ เราติดขัดปัญหาเรื่องไหนนะคะ ถามท่านได้ค่ะ ท่านชี้แนะให้เราหมด ทุกปัญหาเคลียร์ค่ะ และเป็นทางที่ทำให้เรามีประสิทธิภาพในการตัดสินใจทำอะไรต่อๆไปอย่างเงี้ยค่ะ ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ
จริงๆ แล้วหน่วย UBI ของมหาวิทยาลัยบูรพาจัดตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี พศ 2548 ดังนั้นเราจึงมีผลการดำเนินงานในแง่ของการบ่มเพาะและพัฒนาผู้ประกอบการมากมาย ทั้งผู้ประกอบการ OTOP ผู้ประกอบการขนาดเล็ก และผู้ประกอบการขนาดกลาง บ่มเพาะจากรายได้หลักหมื่น เติบโตจนมีรายได้หลักล้านต่อเดือนก็มี ทั้งหมดนี้เรายินดีและภูมิใจที่มีส่วนช่วยเหลือผู้ประกอบการให้มีรายได้สูงขึ้น และต่อยอดจนพัฒนาธุรกิจได้อย่างยั่งยืน
อยากเริ่มทำธุรกิจหรือติดปัญหา เดินเข้ามาปรึกษา UBI สิคะ